เลี้ยวเลี้ยวผิดทาง
ไม่ใช่โบกให้มันทางหลวงไม่ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยวตาม
ทางทางทาง ครับผมสิทธิโชคศรีเจริญนายอำเภอเขาวงครับ
ไป
ปิภาวีบุญเรืองค่ะ นายกเทศมนตรีตำบลกุดซิมค่ะ
คุณน่ะ
นายแพทย์ทองศรีเกษตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาวงครับ
เออมา ผมผมขอเข้าห้องน้ำก่อนนี่ครับก่อน น้องนั้นมัดคณะ ไม่คณะเราจะได้มามาในห้องนี้หมด อ่า อะไรต่างๆเรื่อง ผมนี่ให้ความสำคัญของ สาธารณสุขเนี่ย สูงมาก เพราะผมทำงานร่วมกับสาธารณสุขมา ตั้งแต่โควิด แบบ
ปลายแล้วก็อำเภอดงหลวงคำชะอีของจังหวัดมุกดาหารนะครับ ยู ซี นะครับ เจ็ดสิบจุดเก้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้นะครับ
ของพยาบาลอะไรต่างๆเนี้ยแล้ว ไอ้ นักคุณหมอที่มีถ้ามันทำแบบนี้นโยบายเราแบบนี้นี่มันจะสร้างความเดือดร้อนให้มันจะเป็นภาระให้โอเคเลย แต่ว่าอย่างที่ว่านี่ เราคัดกรองคนมามาไม่พอมันยังอยู่ในพื้นที่เยอะมาก นี่แหละที่เราจะทำยังไงผม ผมเนี่ยผมไม่โทษราชการไม่ได้โทษว่าปกครองไม่ได้เรื่องตำรวจไม่ได้เรื่องหมอไม่ทำไม่ได้โทษเพราะปัญหานี่
ผู้เสพเป็นผู้ป่วยเนี่ยทำให้การการเสพซ้ำหรือการเพิ่ม demand side เพิ่มมากขึ้นหมุนเวียนไปนะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างการตลาดของทางกลยาเสพติดมันก็มีมีประสิทธิภาพระดับหนึ่งนะครับก็เลยอยากเอ่อเอ่อเป็นไปได้ว่าเอ่อถ้าเป็นผู้เสพเนี่ยเป็น เป็น
เดิมทีเนี่ยเคยเป็นสารเสพติดให้โทษประเภทห้าแต่ว่าปลดล็อกตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่กฎหมายนี้เนี่ยก็ยังครอบ
อ่า อันนี้ย้ายไปยังเนาะย้ายนี่เนาะ
คุณเมะเมยบ่ นี่เด้อหัวหน้าของกำนันฮีเฮาเด้อ
กูน่าเออกูน่าสาวเชื่อจะพอเลย
นายกมาเยี่ยมเด้อ
อันนี้แซ่บๆซื้อมากินแล่นหันเลย
ซื้ออันกินแซ่บเด้อแบบนี้
คุณภาพมากกว่าเอาปริมาณแล้วก็ดูการที่ขอบคุณ นะครับขอบคุณครับ